นี่บ้านสวนบ้านสวนของแท้เลยนี่3 ไร่ 3 งาน 65 ตารางวาโฉนดคุดแดงอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีไปดูมะม่วง200 กว่าต้นตามมากับกล้องก่อน ข้างหน้ามีเป็นรั้วมะขามเลยนะครับนี่ให้ดูก่อนมีมะม่วง200 ต้นเลยนะครับอย่างที่บอก3 ไร่ 3 งาน 65 ตารางวาเกือบ4 ไร่นะเฉลี่ยไร่ละ 400,000 กว่าบาทเองนี่มีมะพร้าวด้วยนะครับมะม่วง200 กว่าต้นเป็นพันน้ำดอกไม้นะมีเรียกว่าโอ้โหลำคลองลำห้วยสวยๆอยู่ในที่เราเลยอย่างนี้ขนาดบ้านอยู่ซ้ายขวาเลยนะเอาเบอร์คุณชาญไปนะบอกไปแล้วนะอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีเบอร์คุณชาญนะครับเจ้าของแกเลยนะ 097 454 2456 อีกรอบนึงนะครับ 097 454 2456 นะครับอย่างที่บอกเนาะ 1.78 ล้านโอ้เลขสวยนะเนี่ย 1.78 ล้านนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับใครสนใจยังไงโทรนัดชมกับแกได้เลยนะครับไม่ไกลจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรีมากไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองมากนะครับตัวนี้ก็อยู่ในอำเภอเมืองนะแล้ว200 ต้นเนี่ยมีเขาเรียกว่า